สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับวันนี้มาติดตามข่าวสารที่หลากหลายของฟุตบอลไทยแต่ขอเริ่มต้นที่ชิงแชมป์อาเซียน ยู ยี่สิบสาม รอบชิงชนะเลิศกันก่อนนะครับอินโดนีเซียเจ้าภาพเจอกับเวียดนามนี่เป็นการเข้าชิงครั้งที่สองติดต่อกันของทั้งสองชาติครั้งที่แล้วเนี่ยไทยเป็นเจ้าภาพเจอกันที่ระยองเป็นเวียดนามเอาชนะจุดโทษไปได้และครั้งนี้ก็ยังเป็นนักเตะสกุลเหงียนที่ย้ำแค้นไปอีก หนึ่งศูนย์ ครับจากประตูชัยของเหงียนกงเฟืองในช่วงท้ายของครึ่งแรกแล้วก็รักษาสกอร์ไว้ได้ก็ทำให้เวียดนามกลับมาประกาศศักดาในเวทีอาเซียนอีกครั้งหนึ่งด้วยการเป็นแชมป์ในรุ่นนี้สามสมัยติดต่อกันแล้วก็เป็นเจ้าอาเซียนได้ทั้งชุดใหญ่แล้วก็ ยู ยี่สิบสาม หลังจากต้นปีที่ผ่านมาคิมซังซิกก็พาเวียดนามเอาชนะไทยทั้งไปและกลับในอาเซียนครับแต่ถ้าเกิดถามว่าคุณภาพของบอลอาเซียนในเชิงแท็กติกต่างๆมันพัฒนาไปไกลไหมเนี่ยอันนี้พูดแบบตามตรงเลยนะครับไม่ใช่ว่าไทยได้ที่สามแล้วจะมาบอกว่าทั้งสองชาติไม่ดีผมว่าฟุตบอลมันเล่นด้วยการเน้นผลมากไปหน่อยเอาเป็นว่าในยุคของคิมซังซิกเนี่ยชัดเจนยิ่งกว่าพาร์คฮังซออีกนะครับถ่วงเวลาได้ทุกรูปแบบอย่างในช่วงท้ายขนาดต้องยืนขวางการทุ่มบอลของโรบี้ดาวิสก็ยังเอาเล่นเอาทีมงานของอินโดนีเซียตะบะแตกแล้วก็เกือบจะมีเรื่องมีราวกันในจังหวะเข้าสกัดบอลที่บางทีมันก็มีลูกหนักจริงหรือบางครั้งก็มีการเล่นละครตบตาเพื่อถ่วงเวลาตามสไตล์ของพวกเขาไอ้มุมนี้ก็ว่ากันไม่ได้นะครับเพราะรายละเอียดในการเล่นเกมรับต้องยอมรับว่าวินัยดีอินโดนีเซียไม่ได้หาช่องในการเจาะง่ายๆแถมตัวด้านบนเนี่ยก็ยังเก็บบอลกันได้เก่งแทบจะไม่ได้เสียให้อินโดเล่นเกมตัดแล้วโต้ง่ายๆแม้ว่าในเรื่องของความดุดันเกม pressing อาจจะหายไปในแมตช์นี้เพราะส่วนหนึ่งก็ทำการบ้านมาว่าอินโดชุดนี้เนี่ยครองบอลดีในแดนหลังแต่พอเจาะเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายไม่ได้มีไอเดียอะไรมากมายนอกจากการออกข้างแล้วก็เปิดเข้าไปซึ่งเวียดนามรับมือทุกลูกพวกนี้ได้ดีหมดพอขึ้นนำเนี่ยทุกอย่างก็เข้าทางเขาแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ว่าครึ่งหลังในอินโดจะหาวิธีการปรับเปลี่ยนแผนเพื่อจะเอาคืนยังไงปรากฏว่าวิธีการเล่นก็แทบจะแบบเดิมเลยนะครับต่อบอลไปมากับสามกองหลังทั้งเฟอร์รารี่ทั้งคากังแล้วก็คาเด็กวิงแบ็กทั้งสองฝั่งเนี่ยก็ไม่ได้เติมสุดเส้นกองกลางอย่างโรบี้ดาวิสก็พลิกบอลขึ้นไปข้างบนไม่ได้เต็มที่ก็ได้แค่สร้างจังหวะในการแปะคืนหลังแล้วก็รับหน้าที่ในการทุ่มไกลก็สรุปว่าเป็นเกมที่ตื้อๆตันๆของอินโดนีเซียเจ้าภาพจะว่าไปเนี่ยก็แทบจะไม่ต่างจากไทยในแมตช์กับทางเมียนมาเลยที่เราก็ได้แค่ต่อบอลไปมาแล้วก็คืนหลังน้อยจังหวะมากที่จะเข้าทำสวยๆได้ดังนั้นเรื่องเดิมๆของทีมยักษ์ใหญ่ในอาเซียนที่ต้องบุกใส่คู่ต่อสู้ที่เล่นเกมรับต่ำหรือว่ารับในแดนค่อนข้างดีทุกวันนี้ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าใครมีประสิทธิภาพดีสุดในเรื่องของความหลากหลายเพราะส่วนใหญ่การเล่นร่วมกันแบบเป็นกลุ่มมักจะมีความผิดพลาดตลอดเมื่อต้องเพิ่มสปีดบอลหรือว่าเพิ่มความเร็วในการออกบอลฉะนั้นถ้าเกิดในอาเซียนยังเล่นกันได้แบบนี้ก้าวขึ้นไปในระดับเอเชียก็ยากที่ทุกทีมจะลืมตาอ้าปากได้อันนี้ไม่ได้มองเพียงแค่เวียดนามกับอินโดนะครับเราเองถ้าเกิดจะเล่นสไตล์ครองบอลก็ต้องรีบปรับแก้ไขเพราะว่าอีกสองทัวร์นาเมนต์ที่รออยู่ก็ไม่ได้ง่ายทั้งชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกและก็ซีเกมที่เราจะเป็นเจ้าภาพในช่วงปลายปีนี้หลังจากนี้ครับทั้งเวียดนามแล้วก็อินโดเดี๋ยวเตรียมทีมต่อเนื่องเลยฝั่งเวียดนามเนี่ยจะปล่อยนักบอลกลับสโมสรก่อนไปแข่งเกมลีกนัดแรกสิบห้าสิงหาคมเหมือนกับบอลไทยลีกหลังจากนั้นก็จะเบรกยาวสองอาทิตย์เนื่องจากบางทีมเนี่ยติดแข่งขันสโมสรชิงแชมป์อาเซียนแล้วก็ เอ เอฟ ซี Champions League สอง ส่วนทีมชาติ ยู ยี่สิบสาม ก็ได้เก็บตัวเพิ่มเพื่อเตรียมสำหรับชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่จะแข่งเดือนกันยายนที่พวกเขาอยู่สายเดียวกับบังกลาเทศสิงคโปร์แล้วก็เยเมนเวียดนามก็เอาจริงแน่นอนครับเพราะว่าเป็นเจ้าภาพเหมือนกับไทยเลยในรอบคัดเลือกก็ถึงขั้นปล่อยให้ทีมชุดใหญ่เนี่ยไม่มีโปรแกรมตามปฏิทินฟีฟ่าในรอบนี้ไปเลยเพื่อมีเวลาให้คิมซังซิกที่คุมทีมทั้งสองชุดเนี่ยได้มาโฟกัสกับทีม ยู ยี่สิบสาม อันนั้นก็เป็นแนวทางของเวียดนามเขานะครับผมเองก็คงไม่สนับสนุนให้ไทยทำแบบนี้เพราะถึงแม้เขาจะประสบความสำเร็จในเวทีอาเซียนแต่วิธีการเก็บตัวตามหลักสากลเวียดนามก็ทำเหมือนชาวบ้านเขาไม่ได้ก็คิดดูว่าชุดใหญ่เนี่ยเขาไม่สนฟีฟ่าแรงกิ้งแล้วนะครับเน้นผลงานเก็บตัวนานมีที่ไหนเตะเกมลีกนัดเดียวแล้วก็เบรกให้กับทีมชาติส่วนอินโดก็เตรียมทีมต่อเนื่องเหมือนกันแต่จะเป็นปัญหาเดียวกับไทยเลยนะครับคือพวกเขาเนี่ยจะเตะเกมลีกต่อเนื่องสี่นัดในเดือนสิงหาคมลีกอินโดเปิดก่อนนะครับสิบสิงหาเด็กชุดนี้หลายคนก็จะไปเล่นกับสโมสรเพราะว่าจากรายชื่อยี่สิบสามคนเนี่ยมีถึงยี่สิบคนที่เป็นตัวหลักให้กับทีมแล้วก็จะกลับมารวมตัวทีมชาติเพียงแค่สองวันก่อนลงเตะชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเกมแรกที่พวกเขาจะเป็นเจ้าภาพเหมือนกันอยู่สายเดียวกับลาวมาเก๊าแล้วก็เกาหลีใต้เอาตรงๆเนี่ยหนักนะครับเพราะว่าเกาหลีใต้ก็เป็นทีมเต็งที่จะคว้าแชมป์กลุ่มแต่อินโดยังมีโอกาสที่จะเป็นรองแชมป์กลุ่มซึ่งเขาจะคัดเอาสี่กลุ่มจากสิบเอ็ดทีมเป็นอันดับสองที่ดีสุดเข้าสู่รอบสุดท้ายขณะที่ไทยของเราเองตอนนี้เท่าที่ทราบมาโค้ชวังก็อยากได้เวลาเก็บตัวเพิ่มก่อนชิงแชมป์เอเชียจะเริ่มพร้อมกับฝากข้อคิดถึงเด็กๆด้วยนะครับว่าโตๆกันแล้วการมารับใช้ทีมชาติทุกคนทำเต็มที่ไม่มีใครว่าแต่ไม่ใช่เวลาแค่มาเล่นทีมชาติเท่านั้นกลับไปสโมสรต้องพยายามดูแลตัวเองถึงแม้ว่าจะไม่ลงเป็นตัวจริงก็ต้องสร้างร่างกายให้พร้อมไม่ใช่เวลามีเข้าแคมป์ทีมชาติถึงจะมาเรียกความฟิตซึ่งเวลาในการเก็บตัวทีมชาติมันไม่ได้มีเยอะควรจะเอาเวลาตรงนั้นเนี่ยมาลงรายละเอียดแท็กติกดีกว่าไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเล่นสเปซสปะแบบนี้ดังนั้นนักกีฬาทุกคนต้องมีความกระหายที่จะต่อสู้ในการขึ้นมาเป็นตัวจริงกับสโมสรคือต้องพยายามไว้ก่อนลงไม่ลงเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งแต่น้อยทุกคนจะเต็มที่ในการฝึกซ้อมและก็จะส่งผลให้ร่างกายมันดูดีขึ้นอีกด้านหนึ่งในเรื่องของแผนเนี่ยก็พยายามที่จะประสานกับทางสมาคมว่ามีความเป็นไปได้ไหมในการขอเก็บตัวก่อนอาจจะเรียกนักบอลบางคนที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสกับสโมสรมาเข้าแคมป์ทีมชาติล่วงหน้าก่อนเลยซึ่งถ้าเกิดได้ตัวมาโดยรวมเนี่ยก็อาจจะได้แกนหลักหลายๆคนอยู่ในแคมป์ทีมชาติล่วงหน้าก่อนสักหนึ่งสัปดาห์คราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่านักกีฬาที่เรียกมามันจะเปลี่ยนแปลงจากชุดนี้ไปเยอะพอสมควรหรือเปล่าแล้วเป็นตัวหลักของสโมสรกี่คนซึ่งในมุมผมเนี่ยถ้าเกิดให้ฟันธงล่วงหน้านะครับ สามสี่ เกมแรกของไทยลีกเนี่ยหลายสโมสรเห่อของใหม่แน่โดยเฉพาะตัวต่างชาติโอกาสที่เด็ก ยู ยี่สิบสาม ที่ไม่ใช่ตัวจริงอยู่แล้วจะไม่ได้ลงมีความเป็นไปได้สูงฉะนั้นทีมงานโค้ชวางผมว่าเดินหน้าคุยเลยถ้าขอตัวได้เอามาก่อนก็ไม่มีอะไรเสียหายคราวนี้ไปดูอีกหนึ่งมุมนะครับเมื่อพูดถึงทีมงานเบื้องหลังเนี่ยผมพากบอลในช่วงท้ายมันก็มีพิธีการรับมอบเหรียญรางวัลนะครับก็ไปสังเกตเห็นว่าสามอันดับสุดท้ายเนี่ยของทีมไทยนะครับนับสตาฟแล้วก็ทีมงาน ที่ขึ้นบนเวทีพร้อมกับนักกีฬาเนี่ยผมนับได้สิบเอ็ดคนจากนั้นรองแชมป์ใหญ่อินโดนีเซียโอ้โหมาเป็นพืชเลยนะครับทีมงานเขาเยอะมากผมนับดูแล้วเนี่ยรวมยี่สิบเอ็ดคนขณะที่ทีมแชมป์เวียดนามเนี่ยสิบห้าคนถ้าเกิดไม่รวมผู้จัดการทีมที่เดินนำคนแรกก็จะเหลือสิบสี่คนอันนี้ก็เอาแค่ปริมาณเป็นที่ตั้งนะครับเพราะเห็นเขาใส่ชุดสตาฟชุดทีมงานเบื้องหลังแต่ไม่รู้ว่าแต่ละคนทำตำแหน่งอะไรบ้างแต่ถ้าเกิดให้แยกย่อยตามตำแหน่งงานเนี่ยผมก็ไปดูฝั่งของเวียดนามแล้วก็อินโดเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับทีมงาน scout มากเลยนะครับฝ่ายเนี้ยเขามีอย่างน้อย สามสี่ คนขั้นต่ำเพื่อจะประเมินคู่ต่อสู้ real time ในเกมการแข่งขันจริงฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมพูดมาตลอดนะครับว่านักเตะที่เก่งถ้าเรามีเยอะก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าเกิดเรามีน้อยเราต้องการคนในการช่วยพัฒนาซึ่งมันก็คือทีมงานเบื้องหลังสตาฟโค้ชนี่แหละครับใครที่ถามว่าทีมงานหลังบ้านจำเป็นขนาดไหนผมว่าหลายชาติที่เขาพัฒนาเนี่ยเขาก็ยังให้ความสำคัญแน่นอนมันอาจจะไม่ได้การันตีการคว้าแชมป์หรอกครับเพราะว่าเวียดนามทีมงานก็น้อยกว่าอินโดทำไมพวกเขายังคว้าแชมป์ได้บางทีมันก็มาจากเรื่องของการเตรียมงานจังหวะฟุตบอลในสนามมาตรฐานของนักฟุตบอลสภาพจิตใจในวันนั้นอาการอ่อนล้าของร่างกายแต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามในเชิงการพัฒนาทีมและการเตรียมงานเบื้องหลังเหลือดีกว่าขาดดังนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เรามองข้ามไม่ได้จริงๆและที่ผ่านมาผมก็บอกเลยว่าสมาคมไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เพราะมองว่าถ้าจ้างเยอะมันก็เปลืองงบประมาณฉะนั้นเมื่อเห็นชาติคู่แข่งในอาเซียนของเราเขาหันมาสนใจให้ความสำคัญเรื่องนี้ผมก็ฝากฝ่ายเทคนิคและก็ผู้บริหารของสมาคมลองคิดดูดีๆแล้วกันนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันน่าลองเอาไปทำไหมถ้าเราเทียบกับการจ้างโค้ชแพงๆคนหนึ่งและหวังว่าจะเปลี่ยนทุกอย่างได้ไหนๆพูดเรื่องของการซ้อมแล้วก็การพัฒนาเวทีดาวรุ่งก็เป็นสิ่งที่ผมว่าทุกๆฝ่ายเนี่ยตั้งคำถามรอนะครับว่าเมื่อไหร่สมาคมเองจะมีการจัดฟุตบอลยูธลีกและเหมือนจะมีภาพหลุดมาเรียบร้อยนะครับว่าแอนโทนีฮัสซันได้เข้าไปพบกับพี่น้อยธนุเกียรติจันชุมซึ่งเป็นผู้จัดการกองทุนพัฒนาการการกีฬาแห่งชาติตอนนี้การเจรจาเรื่องของแผนและก็งบประมาณกำลังเดินหน้าไปด้วยดีแต่ยังไม่ได้หมายความว่าจะอนุมัติงบมาจัดยูธลีกได้ทุกรุ่นตามที่สมาคมแล้วก็ทุกๆฝ่ายคาดหวังเพราะว่างบของรัฐเนี่ยนะครับมันจะต้องขอกันปิดจ็อบประมาณสักเดือนกันยายนเดือนตุลาคมซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแบบละเอียดนะครับว่ารูปแบบของยูธลีกถ้าเกิดจะสำเร็จจะไปร่วมมือกับฝ่ายไหนแต่ที่แน่ๆเนี่ยมีกระทรวงมหาดไทยมาเกี่ยวข้องแน่นอนเพราะว่ามันจะมีงบอีกส่วนหนึ่งที่ได้รับการอนุมัติมาแล้วแล้วก็เยอะด้วยอยู่ที่ว่าเราจะเอามาบูรณาการให้ทุกๆรุ่นของฟุตบอลยูธลีกเนี่ยมันจัดการแข่งขันออกมาในรูปแบบไหนมันจัดได้ทั่วประเทศจริงหรือเปล่าแล้วได้ประโยชน์กับการพัฒนาฟุตบอลเยาวชนขนาดไหนอย่างล่าสุดเนี่ยน้องหนุนคุณชนชนกชิดชอบนะครับลูกชายของคุณเนวินที่เป็นผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาเยาวชนของบุรีรัมย์อะคาเดมี่ก็ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐสปอร์ตได้ดีมากๆนะครับคือเป็นการสะท้อนมุมมองส่วนตัวกับคนที่อยู่กับบอลเด็กมาอย่างยาวนานแม้ว่าอายุจะไม่เยอะแต่ก็รับบทบาทแทนพ่อแล้วก็อยู่กับทีมมาตลอดโดยเนื้อหาหลักๆเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้เด็กขาดเวทีที่สม่ำเสมอในการแสดงศักยภาพตอนนี้ทุกคนตั้งใจซ้อมทุกวันแต่ตอนนี้ไม่มีเป้าหมายความกระหายก็หายไปเพราะว่าแทบไม่มีรายการแข่งเลยแล้วยูธลีกก็หายไปหลายปีแล้วก็กระทบทั้งต่อตัวเด็กตัวโค้ชอย่างที่ตอนทำทีม ยู ยี่สิบ หรือว่า ยู สิบเจ็ด ในยุคของโค้ชพิภพอ่อนโม และก็โค้ชเด็ดมีลาภที่มองว่าเด็กสามารถทำได้ดีกว่านี้แต่ทุกคนไม่มียุทธลีกให้แข่งขันลีกที่ได้สเกลก็เลยได้แต่ดูบอลเด็กนักเรียนแต่ไม่ได้เห็นสโมสรแม้ว่าจะมีการติดต่อโดยตรงแต่ก็อาจจะไม่ทั่วถึงต้องมีรายการให้เด็กที่อยากเป็นนักบอลจริงๆเนี่ยได้แข่งขันมากกว่านี้อย่างตัวเขาเองที่เคยทำทีมชาติ ยู ยี่สิบ เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะไปสเกลจากที่ไหนเพราะว่าในรุ่นนี้มันไม่มีเกมการแข่งขันเลยต้องไปดูลึกถึงฟุตบอลอบต.ซึ่งถามว่าถ้าเกิดเราจะคัดเด็กเข้าทีมชาติเนี่ยเราต้องไปดูถึงรายการพวกนี้เลยเหรอฉะนั้นการจัดยุทธลีกไม่ใช่เพียงแค่การที่สโมสรจะได้เจอกับฟุตบอลโรงเรียนเพื่อแข่งขันพัฒนาซึ่งกันและกันแบบจริงจังให้สม่ำเสมอมีทุกปีแต่มันคือความชัดเจนและความมั่นใจให้คนที่ทำฟุตบอลอะคาเดมี่หรืออยู่กับเด็กๆทุกคนเนี่ยเชื่อมั่นว่าพอสร้างเด็กแล้วมีเวทีให้เขาได้ไปต่ออย่างลีก ยู ยี่สิบสาม เนี่ยก็มีเพียงแค่เลกเดียวเพราะว่าแข่งขันกันเพียงแค่ไม่กี่เดือนพอเลกสองก็ต้องหาปล่อยเด็กไปให้สโมสรอื่นยืมตัวพอไปแล้วบางคนไม่ได้เล่นการพัฒนาก็ไม่ต่อเนื่องอยู่ดีจะมาปั้นคนอายุ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ขนาดอีชีก็บอกว่าควรถึงเวลาของยุคใหม่แล้วและคนทำอะคาเดมี่ก็ต้องมองเด็กมากกว่านั้นลงไปอีกต้องคิดถึงเด็กเพื่อวางแผนว่าจะทำให้เด็กรุ่นใหม่สามารถไปได้ไกลกว่าที่ผ่านมาทำยังไงต้องใส่ใจกับมันเวทีคือที่ที่สำคัญเพราะซ้อมดีแค่ไหนก็เห็นแค่สโมสรตัวเองแต่คนอื่นไม่เห็นเด็กก็อยู่ที่เดิมไม่มีอะไรก้าวหน้ามันต้องเพิ่มเติมเหมือนตอนนี้ที่บุรีรัมย์ก็ทำ เอ็ม โอ ยู กับ เอาส์บวกแบบจริงจังเพื่อจะหาช่องทางใหม่ๆให้เด็กได้พัฒนาเกินกว่าขีดจำกัดที่สโมสรสามารถทำได้คือฟังปุ๊บเนี่ยรู้เลยนะครับว่าเขาเข้าใจปัญหาและก็บริบทของสังคมการพัฒนาฟุตบอลไทยในบ้านเราตอนนี้ที่มันมีแค่คำพูดสวยหรูแต่ในเชิงการปฏิบัติขาดความจริงจังแล้วก็ใส่ใจแวะไปดูสิงคโปร์กันหน่อยนะครับพวกเขาเองก็มีการเปลี่ยนโค้ชหลังการเข้ามาของ Forest Lee เจ้าของธุรกิจชื่อดังอย่าง Shopee และก็ประธานสโมสร Lion City Sailor ที่ขึ้นมาเป็นนายกสมาคมคนใหม่จากการเลือกตั้งก่อนหน้านี้กระดูเม็ดแรกที่พวกเขาเริ่มทำก็คือการหาโค้ชคนใหม่หลังจากที่ซุตวุโอกุระเนี่ยขอลาออกไปด้วยปัญหาสุขภาพและผลงานของสิงคโปร์ในเอเชียนคัพกำลังได้ลุ้นนะครับพวกเขานำเป็นจ่าฝูงจากสองเกมแรกด้วยกันมีสี่คะแนนเท่ากับฮ่องกงเพราะฉะนั้นการเลือกโค้ชชุดใหญ่คนใหม่เนี่ยอาจจะส่งผลต่อการไปเล่นรอบสุดท้ายในรอบสี่สิบสามปีที่พวกเขารอคอยเพราะว่าเอเชียนคัพรอบสุดท้ายที่พวกเขาเคยไปเนี่ยมีแค่ครั้งเดียวครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ซึ่งมาจากการเป็นเจ้าภาพด้วยส่วนที่เหลือเนี่ยตกรอบคัดเลือกมาตลอดก็สื่ออย่าง Straits Times ในสิงคโปร์ซึ่งเป็นสื่อใหญ่เนี่ยบอกเลยนะครับว่ามีข้อมูลโค้ชมากกว่า หกสิบ คนในแคนดิเดตรายชื่อที่สิงคโปร์จะเลือกตำนานนักเตะอย่างฟาบิโอ คานาวาโร แฮร์รี่คิวรวมถึงที่เกี่ยวข้องกับไทยก็มีมาโน่โพกิ้งและก็แอนโทนีฮัสซันที่ตอนนี้เนี่ยก็นั่งเป็นผอ.เทคนิคของสมาคมโอเคถ้าเกิดจะพูดถึงเคสของมาโน่กับฮัสซันเนี่ยตัวเลขไม่ได้สูงนะครับยังไงไม่เกินหนึ่งล้านบาทแน่ก็อยู่ประมาณสัก หกเจ็ด แสนแต่ว่าในรายของแฮร์รี่คิวอาจจะแพงขึ้นสักเล็กน้อยเพราะว่าตอนคุมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเนี่ยตัวเลขค่าจ้างก็คือสองล้านต่อเดือนแต่ก็ไม่ได้ทำงานมาปีกว่าแล้วนะครับอาจจะ drop เงินลงมาสักเล็กน้อยได้เช่นเดียวกับฟาบิโอคานาวาโรที่เคยคุมทีมชาติจีนเนี่ยรับประมาณเกือบสี่ สิบ ล้านบาทต่อเดือนแต่ว่าหลังจากนั้นพอไปคุมเบเนเวนโต อูดิเนเซ่แล้วก็ล่าสุดคือดินาโมซาเกร็บเนี่ยราคาค่าเหนื่อยตกลงมาพอสมควรนะครับแต่ก็ยังถือว่าแพงนอกจากนี้ก็ยังไหลไปถึงอดีตโค้ชหลายคนนะครับที่เราอาจจะคุ้นชื่อนั่นก็คือหลุยส์บิยาอาปาสที่เคยคุมอินโดนีเซียมีเคซุสคาซาร์อดีตเฮดโค้ชทีมชาติอิรักคราวนี้ถ้าเกิดอ้างอิงจากตัวเลขงบประมาณในการจ้างโค้ชของสิงคโปร์ที่เคยมีการเปิดเผยมาก็ควรจะเป็นทาคาโยกินิชิกายะนะครับอดีตกุนซือ ยู ยี่สิบสาม ของเราก็ได้เงินเดือนประมาณ หนึ่งล้านหกแสนบาทจะว่าไปตัวเลขงบสูงกว่าบ้านเราแต่ก็หากุนซือดีๆที่จะรับงานยากเพราะคนที่จะมาเนี่ยเขาต้องประเมินจากวัตถุดิบด้วยสามารถต่อยอดงานให้เขาได้ไหมไม่อย่างนั้นต่อให้ได้เงินเยอะก็ทำได้ไม่นานเพราะเอาชื่อมาทิ้งเปล่าๆเราไปตามตลาดซื้อขายกันหน่อยนะครับเมืองทองคึกคักเลยเมื่อวานเพราะว่ามีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับบริสมอนดาโกกองกลางชาวกาน่าในวัย ยี่สิบสอง ปีซึ่งก็น่าจะเป็นข่าวกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับรวมถึงกองหลังอย่างสเตฟานซอนคอฟชาวบัลแกเรียในวัย สามสิบ ปีโดยในเคสของดาโก้เนี่ยซ้อมกับทีมได้เกือบเดือนแล้วแล้วก็ลงอุ่นเครื่องไปเก็บตัวที่กิเลนวัลเล่เขาใหญ่ก่อนจะกลับมากรุงเทพแล้วก็ยิงประตูในเกมอุ่นนัดล่าสุดที่เอาชนะฉะเชิงเทราไฮเทค สองศูนย์ ส่วนคอนซอฟเนี่ยมาซ้อมกับทีมในช่วงก่อนหน้านี้ได้ไม่นานโปรไฟล์ของดาโก้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวท็อปอะไรมากมายนะครับแต่ว่าในแง่ของการเติมกองกลางมาสักคนหนึ่งที่เป็นต่างชาติเนี่ยเมืองทองก็ไม่มีดังนั้นก็ไม่เสียหายอะไรครับถ้าเกิดจะประเมินว่าสุดท้ายแล้วจะไม่ใส่ชื่อในไทยลีกก็น่าจะคุ้มค่ากับการลงทุนคือทั้งหมดที่เสริมมาตอนนี้พอเปิดตัวเป็นทางการมันแปดคนแล้วนะครับอย่างประตูก็มีอามินเกรมกองหลังมีเนลสันออจิส่วนตัวรุกก็เพียบเลยเอมิลโรบักที่ยังอยู่เมวินรอเรนเซนที่ยังต่อสัญญากับสโมสรหลังจากตอนแรกเนี่ยจะย้ายทีมการกลับมาของวิลเลียมป๊อปที่ยังมีสัญญาอยู่และก็สองตัวใหม่ดาวรุ่งบราซิลที่มาทดสอบฝีเท้าทั้งจูอัลแซมเปียและก็เดียโกเฮสตอนนี้จากความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยมันก็อยู่ในข่ายหลายคนนะครับอย่างเดียโกเฮสก็เป็นไปได้ที่จะมีการเซ็นสัญญาแล้วปล่อยให้กับทีมอื่นยืมใช้งานหรืออาจจะมีชื่อเพียงแค่บอลถ้วยมากกว่าขณะที่สเตฟานซอนคอฟเนี่ยน่าสนใจนะครับคือก่อนหน้านี้เมืองทองจะไปเอาทาอิซุปเตาเร่ซึ่งผมเนี่ยก็เคยรายงานข่าวไปแล้วและก็ประกอบกับข้อมูลของน้านงหรือว่าพี่นงของพวกเราเนี่ยคุณจำนงสมเกื้อที่ทำงานกับสยามสปอร์ตเนี่ยก็รู้ข้อมูลมาจะว่าไปเนี่ยคือการปิดดีลทั้งหมดเนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับในเรื่องของการเจรจาส่วนตัวมันติดอยู่เรื่องเดียวคือเอกสารน่าจะดำเนินการแล้วติดขัดอะไรสักอย่างนี่แหละครับก็เลยทำให้ดีลนี้ต้องล่มไปก่อนที่กิเลนผยองเนี่ยจะไปคว้าตัวซอนคอฟมานั่นหมายความว่าตอนนี้คู่เซนเตอร์เนี่ยชัดเจนนะครับว่าจะยืนกับเนลสันออจิแน่และก็มีตัวไทยอย่างสวุฒิใคร่ควรชาติชายแสงดาวแล้วก็ทีกวินจันศรีจาก ยู ยี่สิบสาม เอาเป็นว่าถ้าเกิดวัดกระดูกวัดโปรไฟล์แล้วเนี่ยซอนคอฟก็คือสิ่งที่เมืองทองต้องการคือผู้นำในเกมรับส่วนความสดเนี่ยก็จะเป็นออจิที่เป็นคู่ partner ได้เดี๋ยวจะเป็นกองหลังไทยในบางเกมประสบการณ์มากมายจากโปรไฟล์ก็คือลีกบัลแกเรียในบ้านเกิดแล้วก็สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมมาแล้วด้วยนะครับเพียงแค่ตอนนี้เนี่ยความฟิตอาจจะยังไม่ถึงการซ้อมที่ผ่านมา ก็เลยไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมมากสักเท่าไหร่คือต้องพยายามเร่งตัวเองเพราะว่าเกมสุดท้ายของเขาเนี่ยก็คือเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเอาเป็นว่าก็ห่างเกมไปนานและผลงานของสโมสรล่าสุดอย่างเฮบาก็คือทีมต้องตกชั้นจากลีกสูงสุดของบัลแกเรียด้วยการเป็นอันดับสุดท้ายจริงๆคล้ายกับเคสของอิซุปเตาเร่เลยนะครับแต่ถ้าเกิดจะเทียบกันเนี่ยแล้วมีการเปลี่ยนแปลงตัวผมว่าถ้าพูดถึงผลงานส่วนตัวหรือผลงานของทีมเนี่ยคือซอนคอฟก็ยังดูดีกว่าอิซุปเตาเร่เพราะว่าตอนที่ผมทำประวัติของอิซุปเตาเร่เนี่ยเป็นทีมอันดับสุดท้ายของลีกโมร็อกโกที่ตกชั้นแล้วโดนยิงไปเนี่ยเจ็ดสิบกว่าลูกผลงานลงสนามในลีกเนี่ยคือไม่ชนะใครเลยแม้แต่นัดเดียวตอนที่ลงข่าวไปเนี่ยแฟนๆเมืองทองบางคนยังคิดว่าโอ้ถ้าเปลี่ยนได้ก็ดีเหมือนกันก็สุดท้ายอะไรที่มันยังไม่ official ทุกอย่างมันก็บิดไปบิดมาได้หมดนะครับแม้แต่สโมสรเองเนี่ยเราก็เคยเห็นว่าเซ็นสัญญามาแล้วอย่างพลังการออกข่าวเองโดยประธานสโมสรเนี่ยก็ยังปรับเปลี่ยนได้ตั้งหลายโควต้าแต่ผมว่าซอนคอฟมาเนี่ยก็อาจจะดูดีซะหน่อยนะครับเพราะว่าจากผลงานเนี่ยมีเติมขึ้นไปได้ assist บ่อยครั้งและก็มีหลายนัดที่เขาช่วยทีมเก็บ clean sheet ได้เอาเป็นว่าที่น่าสนใจก็คือการเปลี่ยนต่างชาติในแผงเกมรับแบบยกกระบี่เลยนะครับจะช่วยให้กิเลนผยองดูดีมากขึ้นแค่ไหนและที่กล้าขอชื่นชมเลยก็คือไม่ว่างบประมาณจะเท่าไหร่แต่เขาไม่ได้สนเซียงกงนะครับก็ลองของใหม่มาเลยเอาดาวรุ่งผสมกับตัวเก๋า work ไม่ work เนี่ยเดี๋ยวโค้ชอ้นก็จะประเมินแล้วก็ทำการบ้านเองอย่างน้อยครับถ้าเกิดผลงานมันจะดีไม่ดีเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมพร้อม support ก็คือว่าพวกเขายังทำอะไรใหม่ๆเพื่อหวังผลลัพธ์ใหม่ๆไม่ได้ทำอะไรเดิมๆและหวังผลลัพธ์ที่มันดีกว่าเดิมซึ่งยืนยันว่าเรื่องพวกนี้มันไม่มีอยู่จริงขยับไปดูอุทัยธานีนะครับหลังจากพวกเขาเนี่ยแยกทางกับทางเตียโกอาเวสนักเตะเพียงหนึ่งเดียวที่มีสัญญาอยู่ต่อเนื่องกับสโมสรแล้วคิดว่าจะได้เล่นต่อในซีซั่นนี้กลายเป็นว่าต้องโละใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเพราะเตียโก้เนี่ยก็ไปเปิดตัวค้าแข้งในเคลีกของเกาหลีใต้ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ลีกสูงสุดก็ตามกลายเป็นว่าตัวแทนของพวกเขาผมบอกเลยนะครับว่า happy แน่นอนเพราะนี่คือบูโน่บาโยกองหน้าที่ผมเคยนำเสนอข่าวไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับว่าหลายสโมสรในไทยลีกเนี่ยเคยสนใจคือความสูงเนี่ยพิมพ์นิยมครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเซนติเมตรดีกรีก็ไม่ธรรมดาเพราะว่าเคยเป็นเด็กปั้นของอินเตอร์นาซิอองนาวทีมดังในบราซิลแล้วก็ก้าวขึ้นไปติดชุดใหญ่ของทีมประเดิมด้วยการเล่นแทนที่ของอันเดอร์สันอดีตกองกลางของแมนยูจากนั้นเขาก็พเนจรไปกับหลายทีมนะครับแล้วก็มาค้าแข้งในเอเชียอยู่กับชุนนำดราก้อนแล้วก็แดจอนซิติเซนก่อนจะกลับไปบราซิลแล้วก็เพิ่งจะกลับมาเล่นในเอเชียอีกครั้งเนี่ยนะครับกับทีมอย่างเอมิเรตคลับใน ยู เอ อี เมื่อปีที่แล้วด้วยสไตล์การเล่นเนี่ยมี speed ที่ดีครับแล้วก็เล่นหลังลายเก่งรวมถึงการเข้าทำที่ผมมองว่าค่อนข้างจะเฉียบคมตัวนี้จริงๆก่อนที่ บี จี จะไปปิด job กับพวกฟอร์นาซารีหรือว่าพวกกองหน้าที่เหลืออย่างเช่นพวกโดอีก็เกือบจะปิด job กับตัวนี้แล้วนะครับเจรจาขั้นสุดท้ายเหลือเพียงแค่ให้บินมาตรวจร่างกายแต่ว่านักเตะไม่มาเลยทำให้ บี จี ไม่ง้อแล้วก็เปลี่ยนเป้าหมายอื่นและพอกลับมาแบบนี้อยู่กับอุทัยธานีเนี่ยผมว่าอีกหลายสโมสรน่าจะคุ้นชื่อของกองหน้ารายนี้ประจวบเองก็เคยทำท่าจะสนใจแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ยอมลดค่าเหนื่อยที่รับอยู่ถ้าเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณสัก หกแสน ซึ่งถามว่าตัวเลขนี้สมัยก่อนในไทยลีกเนี่ยไม่ได้เยอะเลยนะครับแต่ว่าณปัจจุบันด้วยเศรษฐกิจด้วยเดี๋ยวนี้หลายสโมสรก็จ่ายกันประมาณสัก สามแสน สี่แสน ก็เป็นตัวเลขที่เต็มกลืนแล้วยกเว้นบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ที่สามารถจ่ายได้ แต่ก็ไม่มีใครเงินถุงเงินถังเท่ากับบุรีรัมย์แน่นอนที่จะได้ต่างชาติในเกรดที่สูงกว่าคนอื่นด้วยเม็ดเงินและก็การสเกลที่ยอดเยี่ยมเอาเป็นว่านี่คือเรื่องน่ายินดีสำหรับแฟนๆช้างป่าห้วยขาแข้งนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาผมบอกเสมอว่าอุทัยเนี่ยต้องการกองหน้าตัวเป้าริคาโดซานโตสอาจจะเป็นกองหน้าที่พักบอลได้ดีแต่ด้วยสไตล์การเล่นเนี่ยยังไงก็ยังไม่ใช่ธรรมชาติหรือความดุดันด้วยอายุการใช้งานดังนั้นนี่คือตัวที่อุทัยตามหาแน่อยู่ที่ว่าจะปรับตัวเข้ากับสไตล์ของทีมได้ดีขนาดไหนคราวนี้เสน่ห์และสิ่งที่โค้ชจิโน่ต้องทำก็คือนักเตะสูงสองเมตรหลายคนนะครับหรือว่าเกือบสองเมตรก็มีเยอะอย่างสองเมตรกว่าเนี่ยคือโกมิสยาโลอังกาสองกองหลังนี่ก็ตัวใหญ่บวกกับบรูโน่ไปด้วยสี่คนในกรอบเขตโทษเตะมุมฟรีคิกเอาเป็นว่าก็เล่นงานกองหลังคู่ต่อสู้หนาวหนาวร้อนร้อนกันบ้างแหละครับแต่มันยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับเพราะว่าโควต้าต่างชาติของอุทัยเนี่ยยังเหลือว่างอีกหนึ่งที่เช่นเดียวกับโควต้าอาเซียนที่ตอนนี้เหมือนจะเหลือเพียงแค่สมจคนเดียวโค้งสุดท้ายผมว่าอุทัยน่าจะเติมเต็มโควต้าเพราะเป้าหมายต้องการจบ top five ในไทยลีกฤดูกาลนี้ยังไงก็ต้องพยายามเติมเต็มเพื่อให้ทีมไปถึงเป้าหมายส่วนราชบุรีก่อนหน้านี้ครับเหมือนมีข่าวว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงนักเตะต่างชาติโดยเฉพาะแบ็กซ้ายชาวบราซิลอย่างซิดเคลเพราะนักเตะเนี่ยมีอาการบาดเจ็บแล้วก็ต้องพักกลายเป็นว่ายังลงซ้อมกับทีมแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ได้ต้องยกเลิกสัญญากันแต่ล่าสุดเนี่ยเหมือนมีการคุยกันแล้วนะครับว่าซิดเคเองเนี่ยยังอยากไปต่อกับราชบุรีเพียงแต่ว่าสโมสรเองก็ต้องพูดคุยในช่วงเวลานี้ว่าใช้งานกันไม่ได้เนี่ยจะเอายังไงเพื่อหาทางออกร่วมกันแล้วเหมือนกับว่าน่าจะมีการขอปรับลดค่าเหนื่อยลงมาเพราะจะว่าไปช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยคือราชบุรีก็อาจจะมีนักเตะในสล็อตที่เป็นสำรองที่จะมาแทนที่แต่ไม่ได้หมายความว่าการยกเลิกสัญญานักบอลคนหนึ่งเนี่ยจะจ่ายเงินเดือนแค่สิ้นเดือนแล้วก็จบไปมันต้องมีค่าชดเชยอย่างก่อนหน้านี้อาบรองเองก็เสียไปล้านสองฉะนั้นหลังจากนี้ต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนถ้าเกิดว่าลดค่าเหนื่อยกันแล้วยังเก็บไว้ใช้งานต่อได้อันนี้ก็อยู่ที่การเจรจาส่วนหนึ่งคนกองหลังนะครับเชเรมี่คอรินัสก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีการพูดคุยเพื่อขอปรับสัญญาเหมือนกันหลังจากร่างกายและความพร้อมต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นไปตามเงื่อนไขที่สโมสรเนี่ยโอเคเดี๋ยวไงก็รอดูความคืบหน้าแล้วกันนะครับว่าจะจบแบบไหนเพราะว่าเวลาก็ยังเหลือโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะยังไงก็ไม่แน่นอนเนื่องจากว่ามันสามารถเปลี่ยนได้หลังจากไทยลีกเนี่ยเตะผ่านไปแล้วสองเกมทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับฝากติดตามกันด้วยในทุกๆวันนะครับทั้ง YouTube Facebook และก็ TikTok ขอบคุณทุกยอดวิวขอบคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ